มารอชมชุดรถบำรุงทางนะครับของบริษัท เอ เอส นะครับที่รับเหมาโครงการรถไฟทางคู่ ในช่วงสัญญานครพนมไปหนองปลาไหล ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ ผ่านสถานี Banpong ด้วยฮะ วันนี้นะครับจะเป็นการเอารถ อัดหินนะครับรถเกียร์หินนะครับเข้ามาในทำงานใน ทางหนึ่งที่ผ่านหน้าอาคารสถานีใหม่นะครับจะเป็น ทางที่ไว้สำหรับเทียบชานชาลารับส่งผู้โดยสาร หน้าอาคารสถานีครับ ก็วิ่งมาในทางประทันเก่านะครับก็เตรียมรถมาจอดรอไว้ทำงานแล้ว เอานี้ก่อนหรือนู่นก่อน เดี๋ยวโอเค วิ่งผ่านทางประธานเก่านะครับ เดี๋ยวไปกลับเข้าประแจด้านใต้เพื่อวิ่งเข้ามาในทางใหม่ทางหลีกหนึ่ง ติดหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ครับ เดี๋ยวมารอชมการทำงานอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะฮะ